สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสองตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกมาแล้วสิบหกงวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สอง บวกได้แถวที่หก บวกได้แถวที่สิบสาม บวกและบวกได้แถวที่สิบเก้า สองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยแปดก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกสี่ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกแปดเจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสอง เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคม ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดเก้า เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสองเข้าทั้งเลขเจ็ด และเลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่สี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกมิถุนายน ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบหกบวกแปดเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหกหนึ่งเข้าทั้งเลขหกและก็เลขหนึ่งเลยนะครับ เข้าสองงวดติดต่อกันเลยนะครับ เข้าเป็นงวดที่ห้า ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งกรกฎาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกมิถุนายน เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหนึ่งเจ็ด เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเป็นงวดที่หก ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกรกฎาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสองห้าเข้าทั้งเลขสองและก็เลขห้าเลยนะครับเข้าเป็นงวดที่เจ็ด ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งสิงหาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบหกบวกแปดเป็นสามสิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหกหนึ่งเข้าทั้งเลขหกและก็เลขหนึ่งนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่แปด
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวมีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง แปดสิบ เท่าสารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดอาการภูมิแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัยเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึงหกชั่วโมงและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี และ ดี ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกสิงหาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งสิงหาคม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้าผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้าศูนย์ เข้าเลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่เก้า ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งกันยายนก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกสิงหาคม สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดห้า เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกันยายนก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกันยายน หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสามห้า เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งตุลาคมก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกกันยายน เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สามสิบหกบวกห้าเป็นสี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สามสิบหกบวกแปดเป็นสี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสอง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกตุลาคมก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสองเข้าทั้งเลขเจ็ดแล้วก็เลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสาม ม ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกตุลาคม แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสามเจ็ด เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกพฤศจิกายนก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งพฤศจิกายน สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สามสิบสามบวกห้าเป็นสามสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สามสิบสามบวกแปดเป็นสี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหกหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบห้า ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายนธันวาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกพฤศจิกายน สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้าแปดเข้าทั้งเลขห้าแล้วก็เลขแปดเลยนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สิบหกติดต่อกัน
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
มาดูกันนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนงวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ผ่านมานะครับ คืองวดที่หนึ่งธันวาคม เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสาม สิบ สามสิบบวกแปดเป็นสามสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สามสิบแปดบวกห้าเป็นสี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สามสิบแปดบวกแปดเป็นสี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ